สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาญจนบุรี สังกัด สำนักงานกศน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมี นายทิติพล ระรอกแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับ ท่านดอกเตอร์ธี ภวังคนันท์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการในการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการรอบที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรี มีดังนี้ นโยบายที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาครูและการจัดการเรียนการสอน ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น รูปแบบชั้นเรียน พบกลุ่ม และทางไกล ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน มีการสอดแทรกกิจกรรม กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการใช้แหล่งเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้ศึกษาจากสถานที่จริง ซึ่งนำมาบูรณาการในการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต และการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดทำโครงงาน ในส่วนของกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เป็นการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในรูปแบบ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รวมถึงการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมในรูปแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น กิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อความมั่นคงทางสมรรถนะทางจิตและสมองสี่มิติของผู้สูงอายุ การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองให้มีความทันสมัย สอดรับกับวิถีใหม่ เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น และการเสริมสร้างวิถีชีวิตและความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรี มีการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งรายวิชาบังคับ เลือกบังคับ และเลือกเสรี ที่มีการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ในรายวิชาบังคับรวม แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน รายวิชาบังคับเลือกรวม หนึ่งพันสองร้อยสิบหก คน รายวิชาเลือกเสรีรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คน มีการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน สถานศึกษามีการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ภายใต้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษา มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสากศน เราทำดีด้วยหัวใจ สอง กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติและท้องถิ่น หน้าที่ความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง สาม กิจกรรมลูกเสือและกิจกรรมยุวกาชาด โครงการอบรมหลักสูตรการพัฒนาทักษะและสมรรถนะครูกศน ด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน หลักเกณฑ์ พี เอ เพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และข้าราชการครู จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน หลักเกณฑ์ พี เอ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่กคศ.กำหนด ความปลอดภัยของผู้เรียน โดยการสร้างสถานศึกษาปลอดภัย และการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี และสถานศึกษาในสังกัด ได้นำนโยบายการเสริมสร้างความปลอดภัยให้นักเรียน นักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามแนวทางการบริหารระบบมาตรฐานความปลอดภัย เพื่อนำมาแก้ปัญหาความไม่ปลอดภัยของนักเรียน นักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา นอกจากนี้ สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี นำนโยบายการขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ภายใต้กิจกรรมหลักประกอบด้วย กิจกรรมอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.และกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.นโยบายที่สอง ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางสังคม การค้นหาเด็กวัยเรียน หลุดจากระบบการศึกษา และติดตามให้ความช่วยเหลือเข้าสู่ระบบการศึกษา มีสถานศึกษาในสังกัด ได้แก่ กศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องของโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี ได้ร่วมสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ในพื้นที่ตำบลลาดย่า จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย และได้นำเด็กและเยาวชนเข้าสู่ระบบการศึกษาของกศน.จำนวน ยี่สิบหก ราย ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษาจำนวน สอง ราย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบสาม ราย และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบเอ็ด ราย อีกทั้งยังได้ทุนสนับสนุนตามโครงการ การจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี การสร้างโอกาสและการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ สำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส และผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทั้งในและนอกระบบการศึกษา กลุ่มเป้าหมายคนพิการ สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้กับนักศึกษาคนพิการ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงทะเบียนเรียนจำนวน สิบห้า คน มีครูสอนคนพิการจำนวน หนึ่ง คน และมีนักศึกษาพิการเรียนร่วมกับนักศึกษาปกติจำนวน หนึ่ง คน การจัดการศึกษาสำหรับผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา สำหรับชุมชนพื้นที่สูงและในถิ่นทุรกันดาร เป็นการจัดการศึกษาในรูปแบบ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์และผู้ที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงและถิ่นทุรกันดาร จำนวน สิบเอ็ด แห่ง ได้แก่ อำเภอไทรโยคจำนวน สอง แห่ง อำเภอทองผาภูมิจำนวน สาม แห่ง อำเภอสังขละบุรีจำนวน สี่ แห่ง และอำเภอศรีสวัสดิ์จำนวน สอง แห่ง มีข้าราชการครู พนักงานราชการ รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนจำนวน สิบสาม คน มีผู้เรียนและผู้รับบริการรวมทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสิบสอง คน ความก้าวหน้าและผลสำเร็จของการดำเนินงานตามนโยบาย มีดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับต่างๆ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน การจัดการศึกษาหลักสูตรผู้ไม่รู้หนังสือ จำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน การจัดการศึกษาต่อเนื่องในกิจกรรมต่างๆ จำนวน แปดร้อยห้าสิบห้า คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ในรูปแบบบ้านหนังสือชุมชนและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีผู้รับบริการจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน การจัดการศึกษาร่วมกับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า ในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพนักเรียนเก่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน มีสถานศึกษาในสังกัด กศน.อำเภอพนมทวน มีนักศึกษาในโครงการ เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเก้า คน ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบแปด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบเอ็ด คน โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาล ร่วมกับมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การดำเนินงานโดยมีการจัดในโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา โดยกศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรี ได้มอบหมายให้ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ดำเนินการจัดกิจกรรมเรียนรู้ ด้วยการวาดรูปให้กับเด็กป่วยในโรงพยาบาลจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน นโยบายที่ สาม ด้านความร่วมมือ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย โดยการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพ โดยการเพิ่มพูนทักษะ Reskill พัฒนาทักษะ Upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่ New Skill สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินการคัดเลือก ผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ กศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ที่ผ่านการฝึกอาชีพจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สร้างอาชีพ มีรายได้ให้กับตนเอง หรือรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน จำนวน สิบ รายการ และกศน.พรีเมียม จำนวน สาม รายการ โดยได้รับการอนุเคราะห์กรรมการจากพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี และประธานชมรมธุรกิจออนไลน์จังหวัดกาญจนบุรี นโยบายที่ สี่ ด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการศึกษาทุกระดับ การศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วม และการส่งเสริมการฝึกทักษะดิจิทัลในชีวิตประจำวัน สำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี และสถานศึกษาในสังกัด มีนโยบายส่งเสริมให้ครูกศน.
เลือกใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่อย่างหลากหลาย มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของพื้นที่ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แก่ การออกแบบการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือ ผ่านแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Google E-book Guide App เป็นต้น การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การสร้างห้องเรียนผ่านแพลตฟอร์ม Google Meet Google Classroom ไลน์ Facebook เป็นต้น จัดให้มีการสอบออนไลน์ เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในรายวิชาเลือกเสรี การเก็บคะแนนระหว่างภาคเป็นต้น การติดตามความก้าวหน้าเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ในประเด็นเร่งด่วน ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยได้ดำเนินการตรวจสอบจำนวนกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาตกหล่นตามโครงการตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน ที่เป็นนักศึกษาลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบหก คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษาจำนวน สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก คน ผลการดำเนินการตรวจสอบนักศึกษาตามรายชื่อจำนวน แปดร้อยห้าสิบหก คน ปรากฏเป็นนักศึกษาที่จบหลักสูตร เป็นจำนวน ห้าร้อยสี่ คน กำลังศึกษาอยู่จำนวน สิบเอ็ด คน และรักษาสถานภาพจำนวน สามร้อยสาม คน คงเหลือนักศึกษาที่ตกหล่นหรือไม่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบแปด คน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน โดยกลุ่มเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศ จัดประชุมมอบนโยบายและชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ติดตามค้นหาผู้เรียนกศน โครงการเสริมสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียนของสำนักงานกศน โดยมีกลุ่มเป้าหมายสำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรีต้องดำเนินการทั้งสิ้น จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า คน โดยจำแนกข้อมูลดังนี้ หนึ่ง รักษาสถานภาพจำนวน สามร้อยสาม คน สอง หมดสภาพจำนวน สิบสี่ คน สาม ย้ายที่อยู่อาศัยจำนวน หนึ่ง คน ห้า ลาออกจำนวน สาม คน หก ไม่พบตัวตนจำนวน สี่ คน โครงการ กศน.ปักหมุด เป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสอย่างทั่วถึงและเสมอภาค สำนักงาน กศน.จังหวัดกาญจนบุรี เป็นจังหวัดนำร่องหนึ่งใน สิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศ ในการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ตามโครงการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสในระดับจังหวัด ดำเนินการปฏิบัติการจัดเก็บข้อมูลคนพิการจำนวน เก้าร้อยหนึ่ง คน โดยมีการมอบหมายให้ครู กศน.ตำบลทุกคน จำนวน เก้าสิบแปด ตำบล ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลในระยะที่หนึ่ง โดยใช้เวลา สิบ วัน สรุปผลการจัดเก็บข้อมูลผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบ คน สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้พิการที่พบตัวตนในพื้นที่ ไม่พบความพิการ และไม่ได้รับการศึกษาจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน สอง ไม่พบตัวตน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน และเสียชีวิตจำนวน สี่สิบสาม คน รวม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน สาม ปัจจุบันพิการเป็นนักศึกษากศน.จำนวน สิบห้า คน สำนักงาน กศน.จังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะประธานกลุ่มสำนักงาน กศน.จังหวัด กลุ่มท่าจีนถิ่นแม่กลอง มีการขยายผลการเก็บข้อมูลในจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มท่าจีนถิ่นแม่กลอง อีกสองจังหวัด คือ จังหวัดราชบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี